สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ak AutoeXpert วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมอเตอร์โฮมรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายดังสัญชาติจีนอย่าง สองพันยี่สิบหก BYD motorhome ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในโลกยานยนต์ ความพิเศษของรุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายในการเดินทางกับเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ BYD พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การท่องเที่ยวแนวใหม่สำหรับครอบครัวและนักเดินทางที่ชื่นชอบอิสระ BYD motorhome สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบโดยยึดแนวคิดหลักคือความหรูหรา ความประหยัดพลังงานและระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่ทันสมัย ภายนอกมาพร้อมดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่งแต่แฝงความโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นสายที่เน้นความลู่ลม กระจังหน้าถูกออกแบบให้เป็นเอกลักษณ์ใหม่ที่สะท้อนถึงความล้ำยุค ผสานกับไฟหน้าเลดที่ปรับอัตโนมัติตามท้องถนนเสริมให้รถคันนี้ดูมีความสง่างามและความเป็นพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ขนาดของมอเตอร์โฮมรุ่นนี้ถูกออกแบบมาอย่างลงตัวเพื่อรองรับการเดินทางระยะไกล ห้องโดยสารภายในกว้างขวางและตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง ตั้งแต่เบาะนั่งหนังแท้ที่สามารถปรับได้หลายทิศทาง ระบบไฟ ambient light ที่สร้างบรรยากาศผ่อนคลาย และหน้าต่างบานใหญ่ที่ให้ความรู้สึกโปร่งสบาย จุดเด่นอีกอย่างคือห้องครัวขนาดกระทัดรัดที่มีอุปกรณ์ครบครัน เตาไฟฟ้าไมโครเวฟตู้เย็นและพื้นที่เก็บของอย่างลงตัวรวมถึงห้องน้ำที่มาพร้อมฝักบัวและระบบกรองน้ำทันสมัย ระบบเทคโนโลยีความบันเทิงถือเป็นหัวใจหลักของ BYD motorhome รุ่นปี สองพันยี่สิบหก โดยติดตั้งจอแสดงผลขนาดใหญ่ที่สามารถควบคุมทุกฟังก์ชันผ่านระบบสัมผัส รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง iOS และ Android ระบบเสียงรอบทิศทางแบบพรีเมียมถูกติดตั้งเพื่อให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิง ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงหรือทำงานก็สามารถจัดการได้ง่ายดาย ในด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบหก BYD motorhome ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่พัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น วิ่งได้ไกลต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งกว่า หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบ นาที จุดเด่นของระบบมอเตอร์ คือแรงบิดสูงที่ช่วยให้การขับเคลื่อนนุ่มนวลและเงียบสงบแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ด้านระบบความปลอดภัย BYD จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นระบบขับขี่อัตโนมัติระดับสูง Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบตรวจจับคนเดินถนนกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติสิ่งเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความมั่นใจและลดความเสี่ยงในการเดินทาง ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้ว่าการเดินทางจะเต็มไปด้วยความปลอดภัยสูงสุด การใช้งานจริงสำหรับนักท่องเที่ยวและครอบครัว สองพันยี่สิบหก BYD motorhome ตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะสามารถแปลงพื้นที่ภายในเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอนหรือพื้นที่ทำงานได้ตามต้องการ เบาะนั่งถูกออกแบบให้พับเก็บและปรับเปลี่ยนได้ง่าย ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนช่วยให้แต่ละพื้นที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสม อีกทั้งยังมีหลังคาพาโนรามิกที่เปิดปิดอัตโนมัติ ทำให้การพักผ่อนระหว่างการเดินทางเต็มไปด้วยความผ่อนคลายและอิสระ อีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นคือการเชื่อมต่อกับระบบสมาร์ทโฮมที่สามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการเปิดไฟการปรับอุณหภูมิ หรือแม้แต่การตรวจสอบปริมาณพลังงานในแบตเตอรี่ ทั้งหมดนี้ช่วยให้การใช้ชีวิตบนรถกลายเป็นเรื่องง่ายและทันสมัยมากขึ้น สำหรับใครที่กำลังมองหามอเตอร์โฮมไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่รวมเอาความสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่โดดเด่น สองพันยี่สิบหก BYD motorhome ถือเป็นคำตอบที่น่าสนใจมากที่สุดในปีนี้ ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและฟังก์ชันครบครัน จึงเหมาะทั้งสำหรับครอบครัวที่ต้องการการเดินทางยาวๆ หรือคู่รักที่ชื่นชอบการผจญภัยบนเส้นทางใหม่ๆ สรุปได้ว่า สองพันยี่สิบหก บี วาย